สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าอันนี้นะครับวันนี้เอาแบตเตอรี่มาให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ แคท แอล นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์นะครับ มีลูกค้าถามเนี่ยครับเออแบตมือหนึ่งมือสองนะแบตเราจะเป็นมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้มาให้ดูนะครับ เป็นแบตใหม่ๆเลยนะครับ ประกันให้ลูกค้าสองปีนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย รอบชาร์จนะครับ จะเป็นของ แคท แอล ด้วยนะครับผม เป็นยี่ห้อดัง ยี่ห้อดังแล้วก็ค่าที่ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบตมือหนึ่งนะครับ จะลงอยู่ในกล่องตัวกล่องสีเทานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์ กล่องในพวกนี้จะลงไม่ได้ อันนี้จะเป็นกล่อง หนึ่งร้อยสิบ แอมป์นะครับ ลูกค้าสนใจก็ทักกันมานะครับ วันนี้เข้ามาอยู่ แปด ลังนะครับ ไม่เข้ามาไม่เยอะนะครับ ก็มีพี่ๆหลายๆคนสั่งไว้นะครับ อันนี้ก็หยิบมาให้ดูนะครับว่ามือหนึ่งประกันสองปีเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับผม ลูกค้าสนใจประกอบพอบล็อกก็ทักกันมานะครับ แบบไหนต้องการแบบไหน อันนี้ของเพิ่งเข้ามาวันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แอมป์ ลิเธียมฟอสเฟต LiFePO สี่ แบบนี้ครับผม สนใจทักกันมาครับ